หากจะถามว่าตึกไหนฮอตที่สุดในเคป๊อปก็คงตอบได้ไม่พ้นตึกชมพูที่มาแรงแซงทางโค้ง แต่ไม่ใช่ในเรื่องดีนะคะ เพราะฮอตในเรื่องที่โดนด่ามากที่สุดในเคป๊อปแล้วคำว่า SM ขึ้นเทรนด์ไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบ เพราะคู่อริของพวกเขาก็คือศิลปินในค่ายตัวเองที่โดนกระทำแย่ๆจนแฟนคลับต้องออกมาเรียกร้องความยุติธรรมให้แก่ศิลปิน มีอย่างที่ไหนคะที่เชียร์ให้ออกจากค่ายกันยกใหญ่ หรือนี่คือคาจบสิ้นของ Pink Blood แล้วจริงๆ วันนี้นะคะเราเลยจะมายกตัวอย่างสามไอดอลที่โดน SM กระทำแย่ด้วยมากที่สุด หนึ่ง เต็นเววี เพิ่งเป็นประเด็นไปไม่นานกับเรื่องใหม่ล่าสุดอย่างการที่ SM จ้าง manager ที่เป็นอดีตซาแซงแถมขายข่าววงในให้กับแฟนคลับด้วยกันเอง ที่แย่ที่สุดคงไม่พ้นพฤติกรรมที่ทำกับแฟนคลับอย่างการกระชากตัวแฟนคลับอย่างแรง ศิลปินถึงกับหน้าเสียต้องตักเตือน manager ตัวเอง ทั้งๆที่แฟนคลับเนี่ยเขาก็เสียเงินหลายบาทเพื่อเข้าทราย
เฮ้ย เฮ้ยทำไมทำอย่างเงี้ย เออ เฮ้ย เฮ้ยโห โอ้โห โอ้โห พี่ หนูเสียเงินให้พี่นะดิ
แถม manager คนนี้นะคะยังทำหน้าบูดตูดหนุมานใจเหมือนไม่อยากทำงานอีกค่ะ ในหลายงานเนี่ยก็เล่นมือถือและสื่อสารกับการ์ดเป็นภาษาอังกฤษไม่ได้ทำให้เต็นถูกรุม ที่แฟนคลับโกรธที่สุดคงหนีไม่พ้นการโปรโมทโซโล่เดี่ยวของเต็นที่ SM เน้นกอบโกยแต่ดูไม่สนใจ เรื่องราวมีความเป็นมาว่าวันที่ สาม มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ทาง account ของวง เอ็น ซี ที เนี่ยได้มีการเปลี่ยนรูปลิสต์เป็นเต็นทุกแพลตฟอร์มเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการคัมแบ็กมินิอัลบั้มครั้งที่ สอง อย่าง Stunner และได้มีการปล่อยเพลงแรกที่ชื่อว่า Bambola ของเต็นออกมา แต่ทาง account หลักของวงเนี่ยได้มีการ drop โลโก้ของเต็นลง และยังปล่อยเบอร์ไม่ add แผ่นเสียงลงในแพลตฟอร์มต่างๆทั้ง TikTok หรือ Instagram เรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรก เต็นที่เป็นคนไทยคนเดียวในค่ายโดนกระทำเรื่องความไม่เท่าเทียมอยู่เสมอ แต่ SM ก็ไม่ค่อยออกมา take action อะไร สอง แทยอนโซนยอชิแด ฉันเกลียด SM แทยอนบอกกับแฟนๆแบบนั้นในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ในคอนเสิร์ต SM Town ในโตเกียว หลัง SM ไม่อนุญาตให้เธอร้องเพลงภาษาญี่ปุ่น เธอยังได้แอบต่อว่า SM ต่อหน้าแฟนๆหลายๆครั้งอย่างกล้าหาญ
시끄러운 와중에도 어, 열심히 제 콘서트에 집중해 주셔서 고맙습니다. 에스엠 엔터테인먼트. 제작 센터 일 팀, 네, 너무 고생 많고요. 좀 더 고생하면 좋을 것 같아요. 그죠? 우리 다 같이 고생합시다.
에스엠 왜 나한테 이거 안 알려줬냐고. 슴.
보고 있어? 직원 한 명이라도 이거 보고 있을까? 하, 여기까지 할게요.
และเคย unfollow บัญชี Instagram ของเธอที่ดูแลโดย SM ด้วย เรื่องที่เป็นประเด็นร้อนที่สุดคงไม่พ้นการออกมาไลฟ์ของแทยอน
콘 저 안 나갈 것 같은 데 회사 랑 지금
ที่ได้ประกาศว่าจะไม่ขึ้นคอนครบรอบสามสิบปีของ SM และไม่เข้าใจว่าทำไมชื่อเธอยังอยู่บนโปสเตอร์ทั้งๆที่สถานการณ์เป็นไปได้ไม่
그렇 게 좋은 이야기 가 오고 가 고 있지 않아서 글쎄요, 말이 없네요. 네. 그러니까 아까 공지 를 수 정을 해야 되는
แทยอนได้ออกมาเปิด
ดีเผยกับแฟนๆว่าฉันอยากทำเวทีออกมาให้เจ๋งมากๆ
데 수정을 안 하시 고 계시 네요.
พยายามบอกบริษัทว่าฉันอยากเตรียมตัวนะ พูดแล้วก็รอ แต่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้ช่วยเตรียมให้เลยเลยกลายเป็นว่าไม่ได้ทำอะไรซะงั้น ซึ่งทาง Staff เอส เอ็ม เนี่ยก็ได้ออกมาตอบโต้กับเธอนะคะ โดยเขาบอกว่าทีมงานเนี่ยก็ทำงานอย่างหนักมาก แต่ศิลปินเนี่ยกลับใช้อำนาจในทางที่ผิดโดยการโพสต์ข้อความสั้นๆ ถ้าไม่พอใจเนี่ยก็ให้ออกจากบริษัทไปเลย แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ SM ก็ยังทำงานผิดพลาดต่อแทยอนอยู่เรื่อยๆ อย่างล่าสุดในคอนเสิร์ตญี่ปุ่นเนี่ยก็ถูกยกเลิกก่อนการแสดงเพียง สอง วันค่ะ เพราะขนส่งอุปกรณ์ที่ใช้ในคอนเสิร์ตไม่ทัน เรื่องนี้ทำให้แฟนๆเดือดมากๆ รวมถึงแทยอนเองเนี่ยก็ได้โพสต์ข้อเรียกร้องแล้วก็การชดเชยของแฟนๆลงใน ไอ จี ด้วยค่ะ สาม exo exo เป็นวงที่ดังที่สุดจนเรียกว่ามียุคของตัวเองเลยก็ว่าได้ค่ะ แต่ SM กลับไม่ดันต่อหลังจากปี สองพันสิบหก เกาหลีและจีนเกิดปัญหากัน รวมถึงการที่ member จีนเนี่ยออกจากวงไปหมดด้วยสัญญาไม่ยุติธรรม ตัววงเนี่ยถูกพัก comeback อยู่เป็นระยะเวลาหนึ่งเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ member ก็ทยอยกันเข้ากรม SM เองก็หันมาลงทุนกับวงใหม่มากกว่า ทำให้ EXO ไม่ได้ comeback เป็นวงบ่อยเท่าที่ควร และที่ดูจะเป็นเรื่องใหญ่คือการฉีกสัญญาของแบคฮยอน ซิลมิน และเฉินในปี สองพันยี่สิบสาม และยื่นฟ้อง SM ในข้อหาฉ้อโกง เนื่องจากทั้ง สาม คนเชื่อว่ารายได้มีความไม่โปร่งใส แต่ SM ก็ไม่ยอมเปิดเผย อีกทั้งทางค่ายเนี่ยมีการบังคับให้ศิลปินเซ็นสัญญาพิเศษที่มีระยะยาว สิบสองถึงสิบสาม ปี รวมถึง ซี บี เอ็กซ์ นะคะ ก็คือเฉินแบคฮยอน แล้วก็ซิลมินเนี่ยยังเข้าร่วมกิจกรรมของ EXO โดยที่ SM เนี่ยไม่จ่ายค่าตัวให้สักบาทเดียว SM นะคะยังพยายามกีดกัน member ทั้ง สาม คน โดยใช้อำนาจทำให้ซิลมินหนึ่งในสมาชิกวงเนี่ยไม่สามารถขึ้นโปรโมทในรายการเพลงได้ ซิลมินจะปรากฏตัวในรายการที่มีศิลปินจาก เอส เอ็ม Entertainment ร่วมรายการด้วยไม่ได้ ความผีของ SM ยังดำเนินต่อไปจนทำให้ศิลปินน้ำดีหลายๆคนไม่ต่อสัญญา ความน่าเสียดายนี้ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง SM จะสามารถรักษาศิลปินตัวเองต่อไปได้ไหม หรือหมดยุคของตึกชมพูแล้วจริงๆ